สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube อยู่ที่หน้า ซูเปอร์มาร์เก็ตริมปิงนะครับ ก็ เป็นคล้ายๆกับซูเปอร์มาร์เก็ตหรูของเชียงใหม่เขานะครับ ของที่นี่ของหรูๆมีเยอะนะฮะ นี่ครับ Pasteurized Lactose Free Milk Product นะครับ Plain ก็คือรสจืดนะฮะ ก็ เป็น เขาบอกว่าอันนี้เนี่ย lactose free เหมือนกับ มันไม่มีปราศจากน้ำตาลแลคโตสนะครับ ก็ทำให้คนที่มีอาการแพ้หรือว่า ทานแล้ว ย่อยนมไม่ได้เนี่ย สามารถทานได้นะครับ เพราะว่า คนทางเอเชียเนี่ย จะมียีนที่ ไม่สามารถ ย่อยนมได้นะครับ อันนี้ก็เลยเป็น ผลิตภัณฑ์นมที่สามารถ ทานได้โดย ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวลองชิมดูครับ ชิมไปแล้วหนึ่งคำครับ มันมีความต่างออกไป มันจืดๆลง ผมไม่แน่ใจว่าต่างตรงไหนนะ รู้สึกมันนมมันเหมือนข้นขึ้น แล้วก็ ขาดความหวานไปนิดนึง ไม่รู้ขั้นตอนผลิตเขาแยกไง ราคา 42 บาทถือว่าสูงทีเดียว สำหรับขนาดเท่ากับ 380 มิลลิลิตรครับ ก็เกือบ ประมาณ 1 ใน 3 ลิตร มันเหมือนนมข้นๆ ก็เข้มข้นดีครับ แต่มันมีรสชาติบางอย่างที่ เหมือนหายไปจากนมนะครับ อาจจะเป็นเรื่อง น้ำตาลที่หายไป ก็ได้ลองครับของแปลก ผมก็เพิ่งเคยทานเนี่ย อยู่ที่เชียงใหม่ครับผม สวัสดีครับ